ขึ้นนะ
ครับผมอ่ะครับผมสวัสดีครับผมเบิ่งดูกวักมือเอื้อนข่อยไวๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นหนีข่อยไปเสยแม่เบิ่งดู เอฟ ซี มึงควักมือเฮาไวๆว่าซั่นว่าพุ่นไปฮอดพุ่นเลย
ธุระด่วนธุระด่วน
พุ่นน่ะควักมือไวๆไว้พุ่นน่ะ เอฟ ซี พ่อใหญ่พ่นแล้วเฮ็ดจังซี่กับข่อยข่อยอุตส่าห์ลงไหลเศร้าคุยกับ เอฟ ซี มาไปซื้ออันแผ่นโพลีมา
กูบ่อนอยู่พังโคนหุ่น
เออ
เอาเสียรถไปบ่
เอารถกระบะแล่นปู๊ไปพุ่นละช่วงเราบ่อยู่เนาะข้อยก็สิไปเท่านั้นนะ
เฮ้ยเราไปข้าวเดียวเดี๋ยวเราก็มา
เออข้อยก็สิไปคราวเดียวกันเดี๋ยวก็สิมาคือกัน
เอาไปเฮ็ดซ่อมบ้านบ่
เออมันฝนมันสาด
อืม
ฝนมันสาดข้างหลังหม้องนั่งไล่เห็นไหมแบบเวลานั้นฝนมันสาดนะ
เดี๋ยว คลิปหนึ่งก่อนยังไป
ฮะ
คลิปหนึ่งก่อน
เดี๋ยวสิไปซื้อใส่วะสิริธรรมมีบ่วะน่าจะมี
บ่มีว่าร้านบ่ใหญ่น่ะ
เออเออมีมีมีสิริธรรมมีเดี๋ยวแล่นไปซื้อสิริธรรมเอาก็ได้ดอกอืมพูดนะ
เบิ่ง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 ยาชิยาชิ
เออ โอ้ยาชีไปนำบ่
ไปไป
โอ้เพิ่นเออก็ธรรมดาล่ะเพิ่นต้องเอาผู้หญิงล่ะไปส่งเอาย่างเมื่อบ่ปะน่ะ
ยังเนี่ยยาชินะครับไปแล้วเอา
เออ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผน
อยู่ต้องเดินยาชิเอาไปไปถามแล้วไปไปถามแล้วไป
เฮ้ยกากากาพุ่นน่ะปากกาบิน
ถามยาไป ไปลงรถกลางคันเลยยายาต่อยต่อยอยู่หน่อย
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมานี่อย่าสิ
เอาสิเขาขั้วกลาง
เราบ่เข้าดอกเฮ็ดแนวกินแล้วล่ะมั้งยายชิก็ได้ย่างเมื่อว้ายเพิ่นบ่ให้ไปนำว้าย <laughs> ถูกนะครับเหมือนกันขนาดข่อยกวักมือเอิ้นข่อยไวๆข่อยไหลรถอยู่ข่อยลงไหลมาขี่รถออกไปแล้วเพราะว่าโอ้พ่อใหญ่พ่นเอ้ยนะครับพอดีลุงต้องไปธุระนะครับผมเนาะก็เล่ากวนซื่อๆล่ะพ่อใหญ่พ่นเป็นจังซั่น
เอาไปเห็นเจ้าอยู่หลังบ้านบ่
เออข่อยห้องใส่แล้วไปท้ายเอารถออกมาแล้วกวักมือ <laughs> มามามาซั่น <laughs> ข่อยก็เลยฝ่าวลงไหลละมาวะนึกว่ามีอีหยังเราไปธุระ
ธุระไปธุระ
เออ
ธุระด่วนธุระ
เออมาให้สอบถามเนี่ยจะจะจะเอ็ม
อ่า
อันนี้พอดีพอดีนะพอดีมี เอฟ ซี เอฟ ซี เมื่อนั้นเฮาละตกใจเบิดนะที่ไอ้โทรไปถามอ่ะ
อ๋อ เอ้ย อืม
ไอ้ที่ไอ้โทรไปถามมาไอ้เอียงกับ เอฟ ซี บอกว่าชิดลุงพลไม่ได้ไปงานแม่จ่าเอ็มหรือว่าสันวะ แม่จ่าเอ็มเสียลุงพลไม่ได้ไปเลยว่าซั่นนะอ้าวตกใจฮะอีหยังเขาคือสิบ่ฮู้เรื่อง
ว่าเพิ่นอาจสิเบิ่งแต่พาดหัวก็ได้เพิ่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนื้อหา
เออเออบ่ได้เข้าเบิ่งเนื้อหาถ้าเราตกใจนั่นแหละแล้วโทรไปหาจ่าเอ็มมาละ
อืม
จ่าเอ็มคือได้ยินข่าว
อืม
<laughs> แม่จ่าเอ็ม
<laughs> ผมละงงไง
โทรหาจ่าเอ็มเลยครับมื้อนั้นครับผม
งงคือกันเอ้าแอดชิดโทรมาว่ะ
เออ อืม
เฮ็ดงานอยู่เลยบ่ได้รับก็เลยโทรกลับ
เฮา เฮาเฮาล่ะคิดว่าเอาคนรู้จักกันคนรู้จักกันมา สองสาม ปีเป็นหยังคือมาบอกบ่กล่าวกันเห็นเงียบๆวะคือเงียบตอนนี้
อืม
<laughs> สรุปแล้ว
แม่นรุ่นพี่ แม่นรุ่นพี่
อ๋อสรุปแล้วเป็นแม่รุ่นพี่
แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน
อ๋อ สรุปแล้วเป็นแม่รุ่นพี่
แม่น
โอ้ยนะพวกเจ้าก็เว้าบาปแม่จ่าเอ็มเนาะ
อยู่
<laughs>
เสลภูมิ
อ๋อ
วัน วันจันทร์มั้งคันนี้มั้ง
อันผู้อันมาบอกข่าวกับบอกกอง
<laughs> แก้ข่าว
โทรหาจ่าเอ็มทันทีเลย
แก้ข่าว แก้ข่าว
<laughs> แก้ข่าวนะครับแก้ข่าว
ครับผม
สรุปแล้วว่าแก้ข่าวนะครับบ่แม่นนะครับคุณไม่ใช่คุณแม่ของจ่าเอ็มนะครับเป็นคุณแม่
คุณแม่ของเอ็มยัง ยังสาวอยู่ ยังสาวอยู่
อืมเว้าบาปแม่จ่าเอ็มให้เว้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอาละเอาละวะโทรหาแล้วเขาก็ตกใจเนาะเอ้าคือบ่หูข่าวเอาลุงพลแล้วหูข่าวไปเนาะวะ
เอาไหม
นั่นแหละครับ
ครับผม
ตกใจ เอฟ ซี มาบอกอยู่ในตอนนั้นช่วงนั้นไลฟ์สดมั้งเออ
อืม
ลงไลฟ์ก็เลยโทรหา
บ่ที่ลงคลิปไปก็บางทีเขาเจ้าก็เข้าใจผิดว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งเขาเบิ่งงานในหัวคลิป
เออ วันที่จากไปคุณแม่วันธันวาเอ้าตายแล้วกลับไปเบิ่งในคลิปเพื่อกันเด้สามวันที่แล้ววะ
<laughs>
ก็สามวันที่แล้วจ่าเอ็มคือมาโทรบอกกันวะ
คือเงียบซะติ
แค่เงียบแท้
<laughs>
โอ้อันนี้คือบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
อ่ะเอฟ ซี สบายใจได้เด้อ
ครับผม
พวกเฮาก็บ่ได้ทิมกันดอกแต่จ่าเอ็มบ่บอกกันนะประเด็น บ่บอกในคลิปให้ อ่าชัดเจน เนาะ
ชัดเจนในคลิปน่ะชัดเจนเละเลย
ในคลิปชัดเจนอยู่แต่หัวข้อที่พาดหัวนี่พวกเขาได้พวกเขาเห็นพวกเขาบ่ได้เปิดเข้าไปเบิ่งไงเอ้า
แม่น <laughs> อืม
แม่จ่าเอ็มเสียบอกมันสิว่าข่อยแต่ไปเบิ่งก็ยังยังตกใจอย่างว่าเอ้า
อืม
จ่าเอ็มคือบ่บอกว่ะอหย่างประมาณนี้นะ
ครับ
ก็เลยโทรหาตอนแรกก็ไปเบิ่งในคลิปละเออ
อืม
เอ็มมูไนหั่นน่ะก็ไปเบิ่งเห็นขึ้นหัวข้อเอ้ยคือบ่บอกกันวะ
<chuckles> <chuckles> เออ
ก็เลยโทรหาล่ะ
ครับผม ก็แก้ข่าว แก้ข่าว
แก่ข่าวเด้อ
มันแก้ข่าวดอกก็
เจ้านี่แบบ
มันสื่อสารผิดพลาดสื่อสารผิดพลาด
เออ แต่ผ่านหัวข้อท่านได้เข้าไปเบิ่งคลิปก็โทรหาแล้วเนาะ
อืม สำบายดีสำบายดี
เออ สบายดีอยู่
ครับผม
สบายดีคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับผมแข็งแรงดี
เออ ผู้ใดมาผู้ใดมาส่งข่าวให้เข้าใจไว้เด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดมาส่งข่าวข่อยก็ให้เข้าใจไว้ อืม บ่แม่นบ่แม่นบ่บาปแม่ใจเอ็มให้เนาะพวกเจ้านี่เนาะ
<chuckles> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ผู้หนึ่งก็โทรหา
อืม
อะไรที่โทรหากันย้อนข่าวนี่ล่ะ
แม่นก็ ก็มาชี้แจงถ้าอันใดบ่เข้าใจกัน
<laughs> โทรหากันย้อนข่าวนี่ล่ะโทรหาจ่าเอ็ม <laughs> อยู่อุดรตอนนั้นอยู่อุดร
อืม แม่บ้านพอดี
อืมก็เลยบ่ได้คุยกับลุงหั้นนะก็เลยโทรหาเลยนะ
อืม
<laughs> หาหาหาจ่าเอ็มโทรบอกลุงอะนะ <laughs> ก็เลยโทรหา <laughs> คือเงียบวะ โอ้ยดักเปียก
คนอีสานฝนแห้งในหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ ฝนแห้งอันนี้เบาะนั่งเปียก
นี่ก็สิ ตกอีกอยู่บ่นี่
เฮ้ย กะสิตก ให้ตกรถบ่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 เฮ็ดเวียก ต้องแต่งตัวมาเฮ็ดเวียกดอกแหม
เฮ็ดอยู่ดอกหมู่บ้านบ่ได้เฮ็ด
กะกะกะว่านี่แหละกะว่าสิซื้อมาหายิงไว้อยู่หลังบ้านนะ
อืม แผ่นมันมันรั่วบ่ มันอมน้ำมันอมน้ำบ่
บ่มันห้องห้องหลังบ้านน่ะหม้องหลังบ้านเห็นบ่มันโล่งเห็นบ่
มันอมน้ำบ่
หม้องหลังบ้านเออระเบียงหลังบ้านมันโล่งบัดนี้ฝนทางบ้านไอ้พี่พีรวัฒน์น่ะหลังคาเพิ่นต่ำกว่าหลังคาบ้านเฮาแหมบัดนี้ฝนมันตกแล้วมันกระเด็นเข้าบ้านแหม
ระเบียงนะ
มันกระเด็นเข้าระเบียงบ้านแหม
อืม อืม
หลังคาเพิ่นต่ำกว่าบ้านหลังคาบ้านเฮาอะนะ บัดนี้มันคือเวลาฝนตกใส่หลังคาบ้านเรามันก็กระเด็นเข้าบ้านเฮาจังซี่นะก็เลยว่าเออสิปิดฝั่งนั้นปิดฝั่งนั้นไว้
เอาสิ ฉากปิดเลย
เออฉากปิดเลยก็ซื้อซื้อแผ่นใสแล้วมาปิดนะ
อืม
อันนี้ก็ซื้อเชื้อรามาแล้ว มันบ่มีบ่มีเวลาไปเฮ็ด <coughs> ได้ไปเฮ็ดตอนนั้นปะ ไปเฮาไปลักเฮ็ดเวียกก่อนเอาเครื่องไม้เครื่องมือพยาพล
เรามาบ่เห็นไทย
อืมเฮาไปลักเฮ็ดเวียกเอาเชื้อราเฮาติดเลยเชื้อราซื้อมาแล้ว
อืม
แต่ตอนแรกก็ว่าจะเอาเชื้อราล่ะก็เลยคิดไปคิดมาก็โอ้ เอาแผ่นนี้มาติดก่อนเชื้อราเอาไว้ปิดไว้ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
<coughs> เชื้อราซื้อมาแค่มัดสองมัดเอง ก็คิดว่ามันบ่ได้หลายนะแต่มันปิดบ่เบิด
บ่อยู่มั้ง
บ่บัดนี้เชื้อรามันสิมีอีกด้านหนึ่งเด้ด้านทางห้องน้ำเด้ด้านทางบ้านพี่แอนเด้บัดนี้
อืม
แต่ท่านได้ตีโค้งบัดนี้ เออบ่งั้นสิปิดขึ้นมาเราก็สิเอาลัง ลังเสื้อผ้าลังของ
โอ้ผมบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะ
อืมลังเสื้อผ้าลังของที่มันอยู่หน้าห้องน้ำแม่นบ่
อืม
สิเอาออกมาไว้ข้างนอกสิเฮ็ดบ้าน
พวกกล้องพวกหยังน่ะวะ
เออสิเฮ็ดบ้านสิเฮ็ดบ้านหม้องนั้นให้โล่งอะนะอาจสิเป็นหม้องนั่งไลฟ์สดอาจสิเอาสิเอาโซฟาเข้าไปไว้ในหั้นจังซี้นะ
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำ เวลาคนนั่งท่าเข้าคิวเข้าห้องน้ำ <laughs> อาจจะเป็นห้องไลฟ์สด
อืม
นั่นนะอาจจะเป็นหม้อง
สตูดิโอสตูดิโอ
เอออาจจะเป็นหม้องเฮ็ดงานเพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยป้าเราก็สิอิหยังก่อ ป้าสิว่าเฮ็ดละครสั้นเลยบ่มีหม้องตัดต่อก็เลยสิว่าจัดตรงนั้นน่ะมันเป็นหม้องเฮ็ดงานหั้นนะ
วางแผนไว้
หน้าห้องน้ำเออปวดขี้ก็ลุกเข้าห้องน้ำ
อืม
<laughs> วางแผนไว้วางแผนไว้
แจ๋ว แจ๋ว
คือแบบ เฮ็ดไว้นั่นล่ะ เพื่อแบบว่า หางเทื่อเฮาเฮ็ดงานเนาะ
อนาคตอ่า
อืมเพราะว่าแบบห้องนอน
เขาเฮ็ดเกี่ยวกับคอมกับคลิปอยู่แล้วอืม
ห้อง อืม แม่น ก็ต่อไปอนาคตต่อไปก็กะว่าสิซื้อคอมมาก็สิอาจจะตัดคลิปเออเอาคอมตั้งโต๊ะมาวางเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขามี
คอมตั้งโต๊ะเนาะ อืม
Wi-Fi แล้วไง
อืม
มันน่าสิแบบตัดต่อ
เฮ้ยคอมแต่งซุมื้อนี่บ่แพงแล้ว
อืม แม่นก็เลยคิดว่านั่นแหละ
อืม
ก็เลยว่าเออแบบ อาจสิแบบมันสิมีบางคลิปอาจสิรวบรวมเอามาตัดต่อรวบรวมแบบหาละมื้อเฮาถ่ายคลิปแต่ละมื้อไปแม่นบ่ แล้วอาจจะมีคลิปจบรวบรวมเรื่องราวทั้งมื้อจังซี้นะอาจสิเอาไปตัดต่อเออ
เอาใส่พงใส่เพลง
ใครกว่าสิมานั่งนอนเบิ่งหนังโป๊อยู่นะ
เอาเลย เอาเอาซ้ำนี่แล้วเนาะครับนะ
เออซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม
โอเคครับผมอันแก้ข่าวด้วยครับผมแก้ข่าวบวยแม่ใจเอ็ม <laughs> สวัสดีครับ
ครับ